กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าbyyuนะคะ ตอนที่สองเรื่องตกหลุมรักบอส ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ ห้าเดือนผ่านไป ปานฝันก็เรียนจบ ตอนนี้หญิงสาวก็มายืนอยู่หน้าสถานีรถไฟ เพื่อออกเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางที่เชียงใหม่ โดยมีบิดามารดาและเพื่อนสนิทอย่างวิมลมาส่ง ปานฝันได้บอกให้วิมลเก็บเรื่องที่ทำงานให้เป็นความลับ ห้ามบอกสุธีเด็ดขาด โดยอยากให้สุธีตัดใจจากเธอได้สักที ซึ่งวิมลก็รับปาก เมื่อถึงเวลาที่ปานฝันต้องขึ้นรถไฟ ปานฝันกอดลาบิดามารดาและเพื่อนรัก ก่อนที่จะโบกมือลา และเดินหายเข้าไปในรถไฟ ครั้งแรกกับการนั่งรถไฟ ทางไกล มันทำให้ปานฝันหูอื้อตาลาย และในที่สุดปานฝันก็ได้อาเจียนออกมา เพราะท้องไส้ปั่นป่วน และคนที่โดนอ้วกของปานฝันเต็มๆก็คือ คนที่นั่งตรงข้ามหล่อนนั่นเอง และเสียงต่อมาที่เธอได้ยินก็คือ บัดซบเอ้ย นี่คุณจะหันไปทางอื่นไม่ได้หรือยังไง คุณเห็นไหมว่าตอนนี้สภาพผมเป็นเช่นไร เหม็นจะแย่อยู่แล้ว พูดพลางลุกขึ้นเพื่อเดินไปยังห้องน้ำ พนักงานต่างช่วยหายาลมยาหม่องมาให้หญิงสาว และทำความสะอาดที่นั่ง ผ่านไปห้านาที คนที่ปานฝันอ้วกใส่ก็กลับมานั่งที่เดิม และเขาคนที่นั่งตรงข้ามปานฝัน ก็ทำให้หล่อนแทบตาทะลักออกมาจากเบ้า คนบ้าอะไร โคมเข้ม ดูดีชิบเป๋ง ขณะที่ปานฝันกำลังพร่ำพรรณนาและจ้องมองคนข้างๆอยู่นั้น โดยไม่กระพริบตา แถมหล่อนยังอมยิ้ม และหน้าแดงอีกต่างหาก ชายหนุ่มก็พอจะรู้ตัวว่าตัวเองหล่อขนาดไหน เพราะจากที่มีสาวๆมารุมตอม เอ้ย มารุมมาตุ้มไม่ขาดสาย ก็เห็นจะเป็นการบ่งบอกได้เป็นอย่างดี แต่ไอ้การที่มีสาวสวยมานั่งจ้องหน้า จ้องเอาจ้องเอาตาไม่กระพริบซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ ต่อให้หล่อและชินมากขนาดไหน ก็อาจทำให้เกิดอาการประหม่าได้เหมือนกัน ก็ตอนนี้สาวสวยที่นั่งตรงข้ามไม่ยอมลดสายตาไปทางอื่นเลย จนที่สุด ภาคินจึงได้กระแอมออกมาเสียงดัง <coughs> ทำเอาปานฝันสะดุ้งเล็กน้อย และเอ่ยขอโทษชายหนุ่มออกมาทันที ที่อ้วกใส่ชายหนุ่ม ภาคินพยักหน้าเพื่อรับรู้และหลับตาลง และต่างคนก็ต่างนั่งหลับไป จนถึงสถานีที่เชียงใหม่ ทั้งคู่ลงมาจากรถไฟ ปานฝันก็หยิบโทรศัพท์ติดต่อหาเจ้านายทันที และเสียงที่ดังก็มาจากคนด้านหน้า คนที่หล่อนอ้วกใส่ ใช่ เขาเหรอ ไม่น่าใช่ปานฝันคิด คงจะมีใครโทรเข้ามาหาเขาพอดี ชายหนุ่มหยิบโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋ากางเกง และส่งเสียงรับออกไป ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เสียงที่กล่าวสวัสดีที่อยู่ในโทรศัพท์ มันช่างเหมือนเสียงคนที่พูดต่อหน้ากันสดๆจริงๆ และนั่นมันทำให้ภาคินหันกลับมามองทางด้านหลัง คุณ ทั้งสองคนเอ่ยขึ้นมาพร้อมกัน โอ้ โลกมันช่างกลมเสียจริง ดังฟ้าต้องการบอกอะไร พวกเขาสักอย่าง คุณคือคนที่ญาติผมฝากมาทำงานใช่ไหม ภาคินเอ่ยถาม ปานฝันพยักหน้าเพื่อเป็นการตอบแทนคำพูด และเอ่ยถาม คุณคือญาติของวิมลที่ให้ฉันมาทำงานด้วยใช่ไหมคะ ชายหนุ่มพยักหน้า ไปกลับบ้านกัน บะบ้าน ปานฝันงงกับคำชวนของชายหนุ่ม เออ ก็ไหนว่าที่ทำงานเป็นบริษัทและให้เธอพักในนั้น แต่ที่ชายหนุ่มชวนไปคือบ้าน ก็ใช่นะสิ บ้าน เออ มนบอกฉันว่า ฉันต้องพักที่บริษัทไม่ใช่หรอคะ ก็ใช่ไงคุณ บ้านก็คือบริษัท บริษัทก็คือบ้าน มันอยู่ในพื้นที่เดียวกัน อ๋อ ค่ะ ไป ไปขึ้นรถกัน ชายหนุ่มพูดพลางก้าวขานำหน้าไปที่รถ คนขับรถที่บ้านคงมารอเขาแล้ว ปานฝันถึงกึ่งเดินกึ่งวิ่งลากกระเป๋าตามชายหนุ่มไป พลางอดค่อนขอดในใจไม่ได้ เดินช้าๆหน่อยก็ไม่ได้ ก็ขาเธอสั้นนี่นา ด้วยความสูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร เมื่อเทียบกับชายหนุ่มที่เดินอยู่ด้านหน้า คงจะห่างกันราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร ปานฝันคิดว่าชายหนุ่มคงจะสูงสักหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรได้ และโดยไม่ทันระวัง ปานฝันก็ชนเข้ากับแผ่นหลังของภาคินอย่างจัง โอ๊ย หญิงสาวร้องออกมาทันที ยกมือขึ้นมาลูบจมูกตัวเองเบาๆด้วยความเจ็บ อีตาบ้า หยุดเดินก็ไม่บอก หญิงสาวนึกด่าชายหนุ่มในใจ ดูเหมือนว่าภาคินจะรู้ทันความคิด จะใจลอยไปถึงไหนคุณ เดินให้มีสติหน่อยสิ เกิดที่เดินชนน่ะไม่ใช่หลังผม แต่เป็นรถยนต์จะเป็นยังไง หญิงสาวหน้าเจือนลงนิดนึง ภาคินจึงบอกให้คนขับรถ ยกกระเป๋าหญิงสาวไปไว้หลังรถ และพากันออกเดินทางไปยังบ้านพักทันที เมื่อไปถึงบ้านพัก ปานฝันก็สำรวจด้วยสายตา เนื้อที่ประมาณ สี่ถึงห้า ไร่ บ้านยังเปิดร้านกาแฟไปด้วย โรงงานอยู่ถัดออกไปอีกห้าสิบเมตร ปานฝันก้าวเข้ามาในร้าน ก็พบกับคนชื่อออน น่าจะอายุประมาณ สามสิบ ต้นๆ ซึ่งเป็นพนักงานในร้านกาแฟ และในบ้านก็มีป้าสายอีกหนึ่งคน ซึ่งเป็นแม่บ้าน ภาคินจึงบอกให้ป้าสายพาปานฝันไปยังห้องพัก ซึ่งได้จัดเตรียมไว้ให้แล้ว ภาคินบอกให้ปานฝันมาพบในตอนเช้าก่อนเก้าโมงครึ่ง เพื่อมารับรู้หน้าที่ที่ปานฝันต้องทำ เช้าวันรุ่งขึ้น ปานฝันมานั่งรอชายหนุ่มอยู่ก่อนแล้ว สักพัก ภาคินก็เดินเข้ามาหา และบอกหน้าที่ว่าปานฝันต้องทำหน้าที่แคชเชียร์ และงานธุรการไปพร้อมๆกัน หยุดตามวันนักขัตฤกษ์ ซึ่งปานฝันก็ตกลงและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ได้ทำงานกับเจ้านายหล่อ แถมสวัสดิการดีขนาดนี้ ทำไมเธอจะไม่ทำ ปานฝันคิดพร้อม พลางอมยิ้มไปด้วย คุณพร้อมจะเริ่มงานเลยใช่ไหม ค่ะ พร้อมเลยค่ะ ชายหนุ่มเป็นคนสอนงานหญิงสาวเองทั้งหมด ดูเผินๆ ภาคินอาจจะเฉยชาและไม่ค่อยพูด แต่พอเรื่องงานแล้วก็พูดอย่างคล่องทีเดียว ความใกล้ชิดสนิทสนมของปานฝันกับภาคิน อยู่ในสายตาของพินออนตลอดเวลา พินออนซึ่งทำงานเป็นพนักงานอยู่ร้านกาแฟ ได้แอบรักภาคินมาเนิ่นนาน แต่ไม่กล้าแสดงตัวและบอกออกไป ด้วยรู้ว่าภาคินไม่เคยมองหญิงใด และไม่มีทีท่าว่าจะชอบหล่อนแน่นอน พินออนจึงได้แต่เก็บความรู้สึกเอาไว้ เพราะอย่างน้อยๆหล่อนคิดว่าภาคินก็ไม่มีใคร แต่ตอนนี้ภาพความใกล้ชิดของพนักงานใหม่และภาคิน มันทำให้ในใจของพินออนออกจะร้อนระอุเลยทีเดียว ก่อนเลิกงาน ภาคินได้เรียกพินออนมา และแนะนำให้ปานฝันและพินออนได้รู้จักกัน ตอนที่สองจบแล้วนะคะ ยังไงช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะ ทั้งโควิดเอ่ยทั้งพายุเอ่ย ตอนนี้ที่บ้านของแอดก็โดนน้ำล้อมรอบไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดฝนตกอีกประมาณสักสองวันสามวันซ้อนนี่คือน้ำเข้าบ้านเลย เดี๋ยวแอดจะถ่ายลงให้ดูนะคะ ว่ามันจริงไหม แต่ถ้าเกิดมันไม่ตกมันก็ดี แต่ตอนนี้ก็พยายามสูบน้ำที่อยู่บริเวณรอบบ้านออกท่อน้ำทิ้งที่อยู่หน้าบ้านนะคะ แต่ก็แต่ถ้าเกิดตกหนักๆนี่ก็คงจะไม่ทันถ้าน้ำท่วมท่อน้ำทิ้งหน้าบ้านนี่ก็หมดสิทธิ์เลยแล้วค่ะ ภาวนาขออย่าให้ฝนตกแรงๆก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ